ครับกับการร่วมงานไปสร้างวันนี้ครับเป็นไงบ้างเอ่ยครับ
ครับก็ยินดีมากๆครับดีใจ เพราะว่าความจริงเราก็ช่วงนี้ผมยอมรับว่าผมก็มาอินกับเรื่องการดูแลตัวเองนิดนึงเพราะว่าเมื่อก่อนก็รู้สึกว่าปล่อยตัวไปอยู่
อืม
แล้วพอช่วงนี้มาอินแล้วก็ยอมรับว่าด้วยความเด็กผู้ชายเรา จะอาจจะไม่ได้ทุกขั้นตอนเท่าผู้หญิงอะไรเงี้ยซึ่งตัวแบรนด์ Elixir สูตรใหม่ที่เป็น Day Care SPF 50 PA บวกบวกบวกนะครับก็คือตอบโจทย์ผมมากจริงๆ เพราะว่าหนึ่งพกพาง่ายด้วย กระทัดรัดแล้วก็ มี สามารถกันแดดได้ มีมอยเจอไรเซอร์ มี primer แล้วก็เบาบาง แล้วก็ไม่มีสี ซึ่งตอบโจทย์กับผมมากจริงๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่า ความจริงก็ทุกช่วงแหละ เราขาดครีมกันแดดไม่ได้จริงๆ
อย่างตัวดิวต้องเน้นบำรุงหรือแบบมีปัญหาเรื่องแบบสุขภาพผิวอะไรส่วนไหนเป็นพิเศษไหมครับตอนนี้เรา
มีเอาจริงถ้าปัญหาส่วนตัวของผมคือผมเป็นคนพักผ่อนน้อยครับ น้อยนอนดึกนอนไม่เป็นเวลา ขนาดกินข้าวไม่เป็นเวลาเลย เพราะว่ามันแบบ มันแล้วแต่ feel อะไรเงี้ย ซึ่งปัญหาหลักๆของผมอะ สิวมันก็ส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ริ้วรอยกับการเสื่อมของคอลลาเจนก็อีกส่วน ประมาณนั้นก็เลย ยอมรับว่าตอบโจทย์ส่วนตัวเยอะเหมือนกันครับ
อย่างแบบว่าในเมืองไทยเนอะอากาศค่อนข้างร้อนเราแบบว่า
ใช่ครับ
ช่วยอะไรยังไงไหมไม่เหนียวปัญหาเรื่อง
ดีแล้วอีกอย่างคือด้วยความนิสัยของเด็กผู้ชายอ่ะ
เออ
เจอแดดบางทีมันเจอมาตั้งแต่มัธยมแล้วไงเราจะไม่ได้มานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเจอแดดเราจะกางร่มอะเราจะใส่แมสคือก็แดดก็แดดเราทนได้ แต่สุดท้ายผลกระทบที่ตามมามันเยอะ
ครับ
ก็เลยพอได้ตัวครีมกันแดดมาช่วยป้องกันมันก็สบายใจขึ้น แล้วก็ยังมีตัวเดเซรั่มตอนคืนด้วยครับ
เรามีทริคอะไรที่แบบอยากบอกแฟนคลับไหมว่า ดูแลผิวพรรณดูแล
trick เหรอครับ trick ส่วนตัวผมว่าก็น่าจะเป็นพวกวินัยมั้งครับอะไรเงี้ยก็ความจริงก็ถ้าเราดูแลอย่างสม่ำเสมอผมว่าดีเสมอแหละมันไม่ได้เกี่ยวว่าช่วงนี้เยอะแล้วช่วงนี้ผ่อนอะไรเงี้ยถ้ามันสม่ำเสมอเรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ว่า แต่ละวันเราจะเจออะไรฝุ่นหรือเปล่าแดดหรือเปล่าวันนี้แดดแรงกว่าเมื่อวานเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยแต่ว่าถ้าเราป้องกันอย่างสม่ำเสมอผมว่า สภาพผิวของเราแล้วก็สุขภาพของเรามันก็จะดูดีแล้วก็สดใสแบบคงที่อะไรประมาณนี้
ให้ดิวฝากนะครับ
อะไรนะ
ฝากเลยครับฝากแบรนด์หน่อย
ครับก็ฝากแบรนด์ Elixir ด้วยนะครับ ก็ตัวใหม่ก็คือเป็น Daycare Revolution SPF 50 PA บวกบวกบวกซึ่งมี 2 สูตร สูตรสีน้ำตาลก็ Anti Aging ก็จะป้องกันริ้วรอย แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Brightening ใครอยากได้ความเป็น Brightening ไปใช้อีกตัวหนึ่งได้เป็นสีชมพูครับ แล้วก็จะมีตัว routine ใหม่ที่ใช้คู่กับตัว The Serum นะครับ ก็คือ The Serum ทาได้ทั้งเช้าเย็น แล้วก็หลังจากทาตอนเช้า ก็ทาตัว Day Care ได้ก็คือเป็นตัวกันแดดครับ แล้วก็ตอนกลางคืนก็ทาตัว Day Serum ก็สามารถบำรุงได้ ตลอดช่วงการนอน เราตื่นมาเราก็จะมั่นใจขึ้นสดใสขึ้น แล้วก็ แก้ปัญหาต่างๆ เราได้เยอะเหมือนกัน
ล่าสุดไปเจอรวมแก๊ง F4 เนาะแก๊งเลยอ่ะเล่าหน่อยเป็นไงบ้าง
ครับ
moment
อ๋อเอ้ยผมเห็นอยู่เอ้ยพี่วินเขาก็เล่าไปใช่ไหมครับ
พี่วินเขาก็เล่าไปแล้วยังไงบ้างเรา
ก็ความจริงก็ต้องบอกว่า F4 มันมีธรรมเนียมอะไรบางอย่างอยู่
เออ
ตั้งแต่สมัยนานแล้วครับคือทุกครั้งที่กินข้าวรวมกันไม่ว่าจะไปเล่นที่ไหนปาร์ตี้ที่ไหนอะไรเงี้ยเราจะ เรียงคิว แชร์เอ้ยเรียงคิวจ่ายอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ
เป็นเรื่องปกติแต่ว่าคือเราไม่รู้เว้ยว่าแบบ คิวต่อไปอ่ะรู้ว่าเป็นใครแต่ไม่รู้ว่ามันจะไปกินที่ไหนถูกป่ะ
อ๋อแล้วคิวที่เจอนี่เป็นของใครพี่
คือมันเคยเจอรอบหนึ่งรู้สึกที่ญี่ปุ่นมั้งครับ
อ๋อ
ก็เป็นคิวเรียงกันโอเคครั้งหน้าคิว
คิวดิว
ผมว่าไปเลย ปรากฏว่าคิวนั้นอ่ะมันพอดีมันเป็นคิวที่เสร็จงานพอดี
อ๋อ
ตั้งแต่ช่างแต่งหน้ายันล่าม
ตายแล้ว
โหไม่ หมด
หมดไปเท่าไหร่
บัตรเครดิตหมดเลยอ่ะคือเข้าใจว่าวงเงินหมดอ่ะ
อ๋อ กี่คนเออ
โอ้ยเกือบ10อ่ะ 10 เป็น10แล้วพอเป็นคิวต่อไปบางคนดวงดีอย่างเงี้ย
เกือบ 10
เดินผ่านญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ยราเมงร้านนี้น่ากินวะ
เออแล้วมันเออ
4 คน คนละชาม
ตัวเลขกี่หลักดิวหกไหม
อะไรนะกี่หลักวะ
หลักไหมนับนิ้ว
1 3
หกห้าหกหลักอยู่ไหน
4 5เฮ้ยมันประมาณ
เออ
มันเป็น5ครับ
ห้าหลักอ๋อ
แต่ก็ครึ่ง6หลักอ่ะ
เออ แล้วยังไง
เฮ้ยใช่ว่า6หลักมันคือไหนนะ
หกหลักก็คือแสน
อ๋อแค่มันครึ่งประมาณ
โอ้หกหลักเหรอ
โดนเยอะเหมือนกัน
แล้วเราต้องมีนายเอาคืนใครไหม
เอาไม่มันเป็นคือเป็นความดวงเราอะแต่ว่ามันก็สนุกดีเพราะว่ายังไงสุดท้ายเขาก็เลี้ยงปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตั้งแต่ตอนผมเข้ามาแรกๆอ่ะโหเราไม่มีเงินอ่ะก็พี่เขาก็เลี้ยงเราทุกอย่างอะไรเงี้ยครับก็เลยเป็นการตอบแทนอยู่แล้วครับ
อ๋อ พอเราได้เจอ moment เหมือนกับหลายคนเนี่ยคิดถึงเข้าเราตอนมันเป็นภาพที่แบบประทับใจอะไรเงี้ยเรา
ความจริงคิดถึงมากนะมันเป็นแก๊ง
ก็เหมือนแฟนๆ เออ บอกสี่คนเลย
เอาเป็น F4 หรือว่าคนที่รู้จักกัน
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นมากกว่าเพื่อนแล้วก็ในมุมของผมลูกชายคนเดียวครับผมยอมรับว่าผมมองพี่ทั้ง3คนนะครับเป็นเหมือนพี่ชายแท้ๆคนหนึ่งเหมือนกันนะเพราะเราเกิดมาเราไม่เคยมีพี่ชายอะไรเงี้ยแล้วการมีพี่ชายเราก็ได้รับ feel นี้ครั้งแรกที่แบบ ก็เลี้ยงน้องสอนน้องแล้วก็ cheer up น้องคือมันมีทุกอย่างที่เป็นพี่ชายเรื่องการที่ได้เจอเรากันเราก็ได้แชร์ประสบการณ์ด้วยแล้วก็ได้ คุยถึงว่าเรา อะไรนะแผนการในชีวิตความคิดเราหรือว่าช่วงนี้เราเป็นยังไงได้แชร์ประสบการณ์คงเป็นอะไรที่มันอบอุ่นที่รู้สึกว่าขนาดตอนนั้น2 ชั่วโมงก็ยังไม่พอ
โอ้
มันมีความผมว่าความสัมพันธ์แบบนี้มีจริงๆครับ
เห็น การเติบโตของพี่ๆเราเนาะแต่ละคนหู แบบว่าเป็นคนแบบมีคุณภาพในวงการบันเทิงเลยเรารู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากครับแล้วแบบผมรู้สึกว่าพี่เขาก็ เหมือนเราภูมิใจในกันและกันด้วยครับเพราะว่าตอนที่มาอยู่ด้วยกันแต่ละพวกเราตั้งแต่ตอนทำโปรเจกต์ด้วยกันพวกเราเชื่อมั่นใน role ของตัวเองหน้าที่ของแต่ละคนเราเชื่อกันไม่ได้เกี่ยวกับแบบเฮ้ยคนนี้ประสบการณ์น้อยหรือว่าอะไรแต่พวกพี่เขาก็เชื่อเราขนาดที่แบบเรายังไม่ได้เชื่อตัวเองมากขนาดนั้นเลยก็เลยซาบซึ้งว่าวันนี้เราก็แบบอยากจะ ประสบความสำเร็จให้ได้เท่าเขาอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้พี่ชายคนทั้ง3คนเนี่ยภูมิใจในตัวผมบ้างอะไรเงี้ย เป็นมันจะเป็น feel นั้นครับ
อันนี้จะลุ้นโปรเจกต์อะไรของดิวจะได้เห็นจริงหรือว่าเรา
ลุ้นโปรเจกต์ครับ
มีไหมหลายคนแบบว่า
รวม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าก็น่าจะไม่รู้ <laughs> แต่โปรเจกต์แต่ละคนนะมีที่เราคุยกันนะเยอะอยู่แล้วครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรเงี้ยเรามีแชร์กันอยู่แล้ว
แต่ของดิวก็มีตอนนี้ซีรีส์อยู่
มีครับมี
เป็นเรื่องอะไรยังไงอยู่
ตอนนี้ที่กำลังจะ on ก็คือ Leap Day วันแก้ตายครับ
อ่า
เพิ่งออก trailer Official Trailer ไปประมาณ2วันหรือ3วันที่แล้วอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ไปติดตามเพราะว่า
เรื่องนี้
ยอมรับว่าเรื่องนี้มันแบบ จากที่ trailer อะคือผมก็ยอมรับนะว่าผมไม่เคยเจออะไรที่ dark ขนาดนี้มาก่อน แต่ละโลคือวัด วัดคือแบบ สุสานบ้างโลงศพบ้างข้างถนนคือโลมันไม่ซ้ำมันไม่ได้เหมือนเรื่องอื่นๆที่แบบว่าโอเคเราเป็นนักเรียนเราอยู่ในโรงเรียนส่วนใหญ่อันนี้คือเราผจญภัยไปทั่วเลยแล้วด้วย background ที่ต้องแบกรับของแต่ละคนนะครับทั้งผมปอนทั้งปาดกับพี่กัน คือมันหนักเกินที่จะแบบ คนปกติจะรับไหวด้วยซ้ำด้วยความโลเนี่ยนะเพราะว่า มันเป็น character ที่สูญเสียคนที่รักมาทุกๆ4ปีซึ่งตอนนี้แม่งไม่เหลือใครเลย มันหา reference ในตัวยากมากเหมือนกันก็เลยคิดว่ามันเป็นโลที่ แอบเศร้ามากนิดนึง แต่ก็ยอมรับว่าตอนที่ทำอ่ะรู้สึกสนุกนะเพราะเราไม่เคย เพราะถ้าไม่ได้เล่นเรื่องนี้เราจะไปลองคิดอะว่า จุด dark ตรงนั้นเป็นยังไงแล้วพอได้ลองลงไปก็รู้สึกพอทำได้ก็รู้สึกดีใจเหมือนกันครับ
แสดงว่าเครียดหรือกดดันอะไรไหม
ความจริงเครียดกดดันไหมผมใช้ความสนุก กับทุกคนนะครับเพราะว่ามันคือความอยากรู้ว่า ถ้าคนคนหนึ่งที่ไม่เหลือใครบนโลกจริงๆอะไรเงี้ยหรือว่าตัวละครที่แบบ พกความตายไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้มันจะต้องรู้สึกยังไง มันเป็นความอยากรู้เพราะเราไม่มันไม่ได้มีคนแบบนี้ในชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับก็เลย หน้าที่ที่เราจะเข้าไปอ่ะพอได้ลองดูมันมีความอยากรู้อยากเห็นสนุกอะไรเงี้ยยอมรับว่าสนุกมากแล้วก็ จากที่เล่นมาก็คือ ภูมิใจในตัวเองมากนะ ผมไม่รู้ว่าจะออกมาดีไม่ดีแต่ว่าคือ skill ที่มีมาทั้งหมดอ่ะใช้แบบสุดละ เรื่องเนี้ยสุดสุดๆเลยแบบ ในคณะประสบการณ์ได้แค่นี้จริงๆก็เลยอยากให้ลองไปดูครับ
คือเป็นการแบบเล่นกับบทดาตา ที่สุดเลยเนาะ
ครับ
ดิวแบบโอ้ปรับ
อะไรนะฮะ
เราต้องปรับอะไรยังไงไหมครับ
ปรับไหมอะครับ ก็ปรับเยอะเพราะว่าด้วยความบทเนี้ยมันมีความ มันอาจจะคล้ายดูเผินๆคล้ายๆบทก่อนๆของที่พูดน้อยนิ่งๆแต่มันไม่ใช่สาเหตุที่มันพูดน้อยนิ่งๆไม่อยากผูกพันกับใครสาเหตุมัน dark กว่านั้นมันไม่ใช่แค่บุคลิกอะถูกป่ะแล้วก็เลยแบบ รู้สึกว่ามันหนักแต่ว่าความชอบอะชอบจริงๆบท แล้วก็แบบ แอบรู้สึกว่าพอมันเป็นบทเนี้ยมันแอบใช่ทางเรานิดนึงนะ กว่าบทอื่นเพราะผมเป็นคนที่แบบ ชอบดูหนังดูการ์ตูนอะไรเงี้ยมันจะเห็น reference ตัวที่ตัวละครที่แบกรับ background ที่แฟนตาซีมากๆความอยากมันเลยนำก่อนแล้วก็เลยแบบผมเลยรู้สึกว่าผมสนุกกับมัน ครับ
แสดงว่าถ้าเราเล่นบทนี้ได้การก้าวผ่านความเป็นนักแสดงของเรามันก็ต้องสะดวก
ส่วนตัวก็คิดว่าดีขึ้นครับเพราะว่าเมื่อก่อนมันมีหลายจังหวะที่กลัวเหมือนกันเช่น ซีนที่ต้องมีอารมณ์ มากขึ้นหรือว่าซีนร้องไห้อะไรเงี้ยครับทุกอย่าง เราเป็นนักแสดงใหม่เรากลัวเว้ยว่าแบบพรุ่งนี้จะถ่ายเราจะทำได้ไหมแต่เรื่องนี้คือมันต้องทำทุกครั้งทุกคิวอ่ะจนมันตอนเนี้ย พอผ่านเรื่องนี้ไปได้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยกลัวอะไรละ เพราะมันโดนมาหมดละ ร้องไห้ไปที่มีกลางแดดมีเลือดมีฝนทุกอย่างมัน โดนมาเรื่องนี้หมดแล้วครับก็เลยยอมรับว่าเป็นสอนผมได้ดีมากเหมือนกัน
อันนี้เราจะได้ชมกันตอนไหน
1 เมษายนครับ EP ที่1ก็อยากให้ติดตามนะเพราะว่า มันจะอาจจะหลายๆคนนะดู ซีรีส์ที่ผมเล่นมาคือเรื่องแบบนี้ไม่เคยเห็นแน่ๆครับ
เขาฝากติดตามชม
ครับก็ฝากติดตามเรื่องนี้ก่อนแล้วก็เรื่องหน้าก็
เรื่องหน้า
ประกาศไปแล้วนะครับก็ถ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีว่าคิวถ่ายเป็นยังไงแล้วก็อยากให้เราติดตามข่าวสารเรื่อยๆเพราะว่ามันก็มีอะไรที่จะเซอร์ไพรส์แฟนๆได้เยอะเหมือนกันโดยที่มันบอกไม่ได้ครับ <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่า ผมก็คิดว่าถ้าแฟนๆติดตามก็น่าจะเซอร์ไพรส์อยู่หลายๆอย่างของผม
เดี๋ยวเราติดตามแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณดิวครับขอบคุณ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ